นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Being You A New Science of Consciousness ของ Anil Seth เมื่อการตั้งคำถามว่าตัวเราคือใคร นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งแน่นอนสิ่งมีชีวิตเดียวที่พยายามระลึกถึงตัวตนของตัวเราเองนั่นก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั่นเองผมพยายามเสาะแสวงหาความจริงอยู่ข้อหนึ่งว่ามนุษย์นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างและมนุษย์นั้นจะสร้างคุณค่าอย่างไรให้กับโลกใบนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องตั้งคำถามนั่นก็คือเรามักจะพยายามหาคำตอบในชีวิตเสมอว่าชีวิตเราเป็นอะไรกันแน่สิ่งมีชีวิตหนึ่งกำลังดำรงอยู่กำลังอาศัยกำลังมีลมหายใจ นี่หรือเปล่าจะเป็นเหตุผลที่เราทุกคนจะต้องตั้งคำถามกันแต่แน่นอนหนังสือเล่มนี้เขาพยายามเสาะแสวงหาคำตอบจากคำถามที่ว่าในการที่เราเป็นเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงจริงหรือเปล่ามันมีสิ่งที่เหนือกว่าเราไหมอย่างเช่นพระเจ้าควบคุมเรารวมไปถึงธรรมชาติและสรรพสิ่งที่มันพยายามที่จะบงการว่าเราควรทำยังไงณวันนี้เมื่อผมพยายามศึกษาวิทยาศาสตร์ในหลายๆแง่มุมผมกลับทึ่งและก็อึ้งว่าหนังสือเล่มนี้สามารถตอบโจทย์ให้กับคนหลายๆคนที่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เป็นทุนเดิมแถมเขายังมีความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ๆนั่นคือวิทยาศาสตร์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของจิตวิญญาณและเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สิ่งนี้ล้วนเน้นย้ำไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเรานั้นมีความหมายก็ต่อเมื่อเราสร้างคุณค่ากับโลกใบนี้แล้วการสร้างคุณค่านั่นแหละจะเป็นกุญแจไขไปสู่ประตูที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มีประตูที่สิ้นสุดและมันจะไม่มีประตูที่บอกเราว่าเราควรหยุดหรือว่าเราควรจะไปต่อมันมีแต่เพียงแค่ประตูที่บอกเราว่าวันนี้เราทำให้มันดีที่สุดแล้วหรือยังแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองย้อนกลับมานั่นแหละจะเป็นคำตอบให้เราอย่างถึงที่สุดเลยผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าการรับรู้ว่าตัวเราคือส่วนหนึ่งของการคิดว่าเราคือเราเมื่อเราคือเราก็คือส่วนหนึ่งของความคิดนั่นเองแน่นอนทุกคนมีความคิดทุกคนมีความทรงจำความทรงจำส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำหน้าที่ให้เราระลึกรู้ตัวตนที่เรามีอยู่การดำรงอยู่การอาศัยอยู่และการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่มนุษย์นั้นพยายามหาคำตอบว่าเรามีชีวิตอยู่กันไปเพื่ออะไรแน่นอนสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์จะแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปก็เพราะว่าเรามีความคิดที่เป็นปัจเจกถึงแม้เราจะเข้าสังคมโน้มเอียงตามสังคมแต่เราก็จะมีชุดความรู้หนึ่งที่รู้สึกว่า สิ่งนี้ไม่เห็นด้วยสิ่งนี้เห็นด้วยรวมไปถึงสิ่งนี้ก็เป็นกลางกับมันไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมองเป็นกลางไปกับสิ่งนั้นนี่แหละจึงเรียกว่ามนุษย์สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้กันมากขึ้นอีกนั่นก็คือการตั้งคำถามถึงการมีชีวิตอยู่ว่าเรามีชีวิตอยู่ที่เราเป็นอย่างทุกๆวันนี้เนี่ยเราได้สร้างคุณค่าอย่างสิ่งที่มันเป็นจริงๆหรือเปล่าแน่นอนหนังสือเล่มนี้พยายามมาตอบโจทย์ในหลายๆแง่มุม ในแง่มุมหลักๆนั่นก็คือการรับรู้ว่าเรามีตัวตนนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็นการต่อยอดมันเป็นเหมือนเบสเป็นเหมือนพื้นฐานที่ทำให้เราได้ก้าวกระโดดต่อไปอย่างอนาคตในความเป็นจริงแล้วตัวสติเป็นเพียงเครื่องมือของการใช้ชีวิตที่ระลึกรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสติเป็นตัวเครื่องอยู่ที่มันทำให้เราใช้เป็นเครื่องมือต่างๆนั่นคือหน้าที่ของเราหรือเปล่าที่เราจะสาะแสวงหาความจริงของข้อหนึ่งว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อการต่อดอทเมื่อการเชื่อมโยงของชีวิตให้มันเข้ากันเป็นสายใยหรือโยงใยมันก็จึงเป็นตัวคำตอบว่าเราจะต้องอยู่บนความจริงอย่างมีสติที่สุดผมมักจะเน้นย้ำตัวเองอยู่เสมอว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะว่าสติในชีวิตประจำวันนั้นกำลังบ่งชี้ไปในจุดจุดเดียวกันนั่นก็คือความสุขในชีวิตประจำวันเมื่อไหร่ก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามและสติเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนดรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตตรงนี้หรือตรงไหนกันแน่การรับรู้การเรียนรู้และการเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเนื่องโดยจากสติที่มันมาเป็นเครื่องอยู่มาเป็นความเข้าใจของความเป็นจริงในณตอนนี้จริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงไป อดีตมันเป็นภาพจำของปัจจุบันนี้และภาพจำของปัจจุบันนี้จะส่งผลต่อไปอนาคตสืบไป นี่จะเป็นสายใยที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่แน่นอนมันก็เป็นจุดจบของจุดเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกัน ศาสตร์ในยุคใหม่เน้นไปที่ความเข้าใจชีวิตมวลรวมบางครั้งการขาดความรู้เชิงปัจเจกก็ส่งผลเสียเช่นกันถ้าเกิดสมมติผมอธิบายง่ายๆนั่นคือความรู้เชิงปัจเจกก็หมายถึงสิ่งที่เรามีความรู้โดยไม่อิงอาศัยคนอื่นเลยเรามีความรู้ที่ผุดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณมันเป็นเหมือนความรู้สึกเบื้องลึกว่าโอเคสิ่งนี้แหละมันมาย้ำเตือนว่าให้เราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปให้เราเลือกทางเดินนี้ให้เราเลือกทางเดินนั้นนั่นก็จึงเป็นการที่เราเริ่มรู้จริงๆแล้วว่าชีวิตเราไม่ได้อิงอาศัยจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราเป็นเราสิ่งเราระลึกรู้ว่าตัวเรานั้นมีอยู่มันก็เนื่องด้วยจากคำถามที่เรานั้นมีปัญญาสูงขึ้นตามสปีชีส์หรือว่าเผ่าพันธุ์ที่เราเกิดขึ้นยิ่งเราลึกรู้ตัวเองมากเท่าไหร่มันคือการน้อมรับมันที่ตัวเองมากขึ้นว่าเราก็สามารถหาทางแก้ไขจากสิ่งที่เราเป็นได้จริงๆนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเป็นคนดีมากขึ้นและเป็นคนแย่ลงก็ได้ตามความรู้ในสิ่งที่เราตระหนักรู้ต่อตัวเราเองยิ่งเราเป็นคนที่รู้จักตัวเองมากขึ้นเราก็จะแก้ไขตัวเองได้มากขึ้นตามผมก็เลยมีความคิดเสมอว่าการให้เราได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของมวลมนุษย์ของความรู้สึกที่เรามีตัวตนนั้นมันสลักสำคัญอย่างยิ่งอย่างน้อยที่สุดมันช่วยให้เราตระหนักรู้และตกผลึกว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์คือการระลึกรู้ถึงตัวตนจริงๆถึงแม้ว่ามีความคล้ายคลึงกันแต่จิตสำนึกจะเป็นตัวแยกย่อยต่อไป เราต้องเรียนรู้กันว่าจิตสำนึกก็เป็นจิตที่ทำให้เรารับรู้ว่าเรานั้นมีตัวตนแต่จิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึกก็จะเป็นตัวสิ่งที่ขยายต่อยอดไปว่าเรานั้นสามารถที่จะรับรู้สิ่งที่มันเป็นตัวตนจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่หลอกตัวเองหรือเราแค่พยายามผลักไสไล่ส่งสิ่งที่มันเป็นความจริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เรารับรู้ว่าความสุขก็คือความสุขความทุกข์คือความทุกข์แต่แล้วมันก็คือสองสิ่งที่มีความคล้ายคลึงกันต่อให้เรารับรู้นั้นว่าตัวเองนั้นมีอยู่หรือไม่มีอยู่นั่นแหละก็จะเป็นส่วนต่อขยายว่าเราจะมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นอยู่จริงๆหรือเปล่ามันเป็นคำถามต่อยอดจากการที่เรารู้ตัวเองแล้วว่าเราคือใคร หลังนั้นเราก็จะรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรต่อไป สิ่งนี้เป็นตัวเน้นย้ำและเป็นสิ่งที่ทำให้เรารึกรู้เสมอว่าเราควรจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงมันก็เนื่องด้วยจากความรู้สติปัญญาที่เรามีและการรับรู้ถึงตัวตนที่เราเป็นอยู่ณวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวิทยาศาสตร์กำลังสอนเราให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่าให้เราเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองจากสิ่งที่เรามีอยู่และให้เรายอมรับความจริงตรงหน้าว่าเราก็คือเรานั่นแหละเราไม่ได้เป็นใครและเราไม่ได้สำคัญต่อเมื่อเราไม่ได้ทำสิ่งใดเลยบนโลกใบนี้แต่เราจะสำคัญต่อเมื่อเราได้สร้างคุณค่าและหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ต่อไป สุดท้ายนี้ทั้งนี้จิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกก็เป็นตัวช่วยให้จิตสำนึกทำงานอยู่แล้วมันจึงเป็นส่วนต่อขยายให้ตัวตนของแต่ละคนจะมีความแตกต่างแต่คล้ายคลึงกัน และแน่นอนความเป็นจริงก็คือเราทุกคนนั้นมีความคล้ายคลึงกันโดยนัยยะนั่นหมายว่าเรารักสุขเกลียดทุกข์เราต้องการรับรู้ว่าตัวเราเป็นคนยังไงจริงๆและเราต้องการได้รับการยอมรับแน่นอนบางครั้งการที่เราเข้าสังคมเราก็อยากทำเหมือนที่สังคมนั้นกระทำมากับเราไม่ว่าจะดีหรือร้ายนั่นคือตัวตอบโจทย์ว่าเราอยู่สิ่งใดเราก็ได้ซึมซับกับสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ขอให้เรารับรู้ว่าสิ่งที่เรารู้ในวันนี้ก็เป็นตัวตอบโจทย์ในอนาคตได้เหมือนกันถ้าเรารับรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เราเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราพยายามเพิกเฉยสิ่งที่มันอยู่ณวันนี้จริงๆการฝึกสติในชีวิตประจำวันหรือว่าการที่เราพยายามรังสรรค์เสกสรรและปั้นแต่งให้โลกนี้หรือว่าสังคมนี้ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้แหละมันจะค่อยๆกล่าวเรามากขึ้นว่าการเกิดมานี้จะมีคุณค่าได้อย่างไรขอให้เราเป็นคนลองทำลองใช้ชีวิตและลองดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นและเราก็ follow up ตามในสิ่งที่มันเป็นไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ